สวัสดีครับท่านผู้ชมประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเย็นๆนะครับของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมาก็ยังคงต้องยอมรับนะครับว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับยังคง ไหลนะครับมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยกำลัง ปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากว่าเราสังเกตจากเฉดสีของ ความเย็นนะครับเฉดสีน้ำตาลตั้งแต่ช่วงเช้า ของวันพรุ่งนี้ประมาณ แปดนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคมเนี่ยนะครับ ความเย็นนี้นะครับก็จะยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับแต่จะเป็นเพียงแค่ด้วยกำลังปานกลางเท่านั้นนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้ถึง สาม กุมภาพันธ์นะครับ ยังคงมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับและก็เริ่มมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงนั่นเองนะครับส่งผลทำให้เริ่มมีอากาศที่อบอุ่นขึ้น นะครับในช่วงกลางวันช่วงบ่ายๆแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าๆของทุกๆวันนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สาม กุมภาพันธ์นะครับ ลมเริ่มมีการแปรปรวนนะครับโดยมีลมจากทางทิศใต้แล้วก็ลมจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาในบางช่วงเวลาด้วยกำลังที่อ่อนนะครับแน่นอนว่าก็ยังถือว่ายังอยู่ในช่วงของฤดูหนาวนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายๆของฤดูหนาวแล้วก็ตามนะครับเมื่ออ่าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของอะไรครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อทิศทางของลมนะครับเริ่มมีการอ่อนกำลังลงก็จะส่งผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ค่าก็แล้วแต่ไมโครกรัมนะครับซึ่งถ้าไมโครกรัมยิ่งเยอะก็ส่งผลทำให้เป็นไงครับอัตราเสี่ยงยิ่งเยอะนะครับหรือสังเกตจากเฉดสีก็ได้นะครับเฉดสีอ่า ถ้าเป็นสีฟ้าก็หมายถึงว่าเป็นค่าสภาพอากาศที่ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับตรงไหนที่เป็นสีฟ้านะครับส่วนตรงไหนที่เริ่มเป็นสีเหลืองเหลืองส้มๆนะครับอันนี้อันตรายนะแล้วตรงไหนที่เป็นสีแดงเข้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันตรายมากนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับในวันนี้ ลมก็ยังคงถือว่ามีกำลังอยู่นะครับก็ส่งผลทำให้การสะสมฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันในประเทศไทยบ้านเรานะครับก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับไม่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเท่าไหร่นะครับเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในวันพรุ่งนี้กันนะครับการสะสมของฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันเนี่ยจะเริ่มเข้มขึ้นเห็นไหมครับ ก็เนื่องมาจากว่าทิศทางของลมเริ่มอ่อนลงโดยเฉพาะอะไรครับทางภาคเหนืออีสานบนนะครับทางภาคกลางนะครับแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนนะครับส่วนทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ทางตอนล่างแถว ประจวบลงไปหาทางภาคใต้ตอนล่างสภาพอากาศค่อนข้างดีเพราะว่าการถ่ายเทของลมค่อนข้างดีนะครับลมที่มาจากอ่าวไทยในช่วงนี้นะครับพัดพาพวก สิ่งไม่ดีนะครับพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยผ่านผ่านไปลงทะเลอันดามันนะครับก็ทำให้สภาพอากาศค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ค่าของฝุ่นกันนะครับแถวทางเชียงรายพรุ่งนี้ครับอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับแล้วก็ทางเชียงคำห้าสิบเอ็ดนะครับแถวปัวสี่สิบสองนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องสวมใส่แมสนะครับ แถวทางเชียงใหม่สี่สิบเจ็ดนะครับออกนอกบ้านก็ต้องสวมใส่หน้ากากด้วยนะแล้วก็แถวบริเวณทางย่าอ่า ท่าสองยางครับยี่สิบสามนะครับแล้วก็มาดูทางกำแพงเพชรสามสิบเก้าโค้งวิไลสี่สิบนะครับ ทางภาคกลางตอนบนนะครับนครสวรรค์นะสามสิบหกนะครับ จากนั้นมาดูทางอีสานกันบ้างนะครับจังหวัดเลยสามสิบเอ็ดนะครับแถวหนองคายสามสิบห้านะครับแล้วก็ทางบึงกาฬสามสิบเก้าสกลนครยี่สิบแปดนะครับทางมุกดาหารยี่สิบนะครับแล้วก็ทางโซนอีสานล่างนะครับช่วงทางตะวันออกแถวทางอ่าอำนาจเจริญอุบลนะครับแถวศรีสะเกษหรือว่าทางบุรีรัมย์นะครับในพรุ่งนี้นะสภาพอากาศในเรื่องของฝุ่นเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่นะครับค่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็อยู่ที่ประมาณอำนาจเจริญสิบเก้านะครับแถวทางอุบลเนี่ยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ทางเดชอุดมสิบเจ็ดขุขันธ์สิบแปดเท่านั้นสุรินทร์สิบเก้า บุรีรัมย์สิบเก้านะครับแล้วก็ทางโคราชสิบแปดนะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของทางภาคกลางนะครับภาคกลางพรุ่งนี้นะครับอ่ากลุ่มหมอกควันนะครับเริ่มหนาตัวอีกแล้วเพราะลมอ่อนลงนะครับภาคกลางในวันพรุ่งนี้นะครับแถวทางห้วยกระเจ้านะครับเริ่มขยับมาที่ยี่สิบแปดนะครับอากาญจนบุรีครับสามสิบสองจอมบึงสามสิบสามนะครับโพธารามสามสิบสี่นะครับสามารถดูได้แบบว่าเป็นประมาณประมาณคาดการณ์นะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ก็มันจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ แถวราชบุรีนะครับสามสิบสี่นะแถวนคร นครปฐมครับอยู่ที่สามสิบห้านะครับแล้วก็นครชัยศรีสามสิบหกสามพานสามสิบหกนะครับแถวสมุทรสาครสามสิบสี่นะครับแล้วก็มาดูทางกรุงเทพพวกนี้สามสิบหกนะครับสมุทรปราการสามสิบสาม อ่ามาดูทางบางน้ำเปรี้ยวครับยี่สิบแปดนะครับแล้วก็เริ่มมาทางภาคตะวันออกนะครับแถวนครนายกยี่สิบเอ็ดปราจีนบุรีครับอยู่ที่ยี่สิบสอง สระแก้วสิบเจ็ดนะครับวัฒนานครสิบหกนะครับหนองว่าสิบเจ็ด คลองตะเกาสิบหกนะครับอ่าศรีราชาสิบเก้า พัทยาสิบเจ็ดนะครับสัตหีบสิบหกระยองสิบห้าแถวแกลงสิบห้าชุมแสงสิบห้านะครับแล้วก็จันทบุรีสิบเจ็ดขลุงสิบแปดนะครับจังหวัดตราดสิบเก้านะครับทางภาคใต้ตอนบนนะครับก็ยังคงต้องควรสวมใส่หน้ากากออกนอกบ้านนะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะนะ อ่าเพชรบุรีครับยี่สิบแปดนะครับทางชะอำหัวหินอยู่ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ทางกุยบุรียี่สิบสองประจวบยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็แถวทางหมาบอมฤตสิบแปดนะครับพอมาแถวทางอ่าชุมพรหลังสวนเนี่ยสภาพอากาศเริ่มค่อนข้างดีแล้วเป็นลมที่มาจากทางฝั่งอ่าวไทยนะครับพัดพากลุ่มหมอกควันที่สะสมเนี่ยลอยไปนะครับ ก็กลุ่มหมอกควันเนี่ยก็จะไม่ขังเป็นแอ่งกระทะแถวทางภาคใต้นะครับภาคใต้ถือว่าโอเคเลยสภาพอากาศนะครับในช่วงนี้นะแถวทางหลังสวนสิบสี่นะครับแล้วก็มาทางตะกัวป่าสิบห้าสุราษฎร์ธานีสิบสามดอนสักสิบสองสิชนสิบสี่นะครับเห็นไหมครับอากาศค่อนข้างสะอาดเลยนะครับแล้วก็แถวทางพังงาสิบหกนะครับ ภูเก็ตอยู่ที่สิบห้านะครับมีตัวฟอกอากาศในตัวเลยนะครับแล้วก็ทางทุ่งสงครับอยู่ที่สิบห้านะครับแล้วก็ทางชะอวดสิบสองแถวทางละโนดสิบนะครับสีเกาสิบสองนะครับแล้วก็จังหวัดตรังสิบเอ็ดนะย่านตาขาวสิบนะครับทางไส้ใหญ่เก้าควนโดนเก้าจังหวัดสตูลเก้านะครับเป็นเลขตัวเดียวนะครับทางภาคใต้ตั้งแต่ทางหาดใหญ่สงขลาทางแถวสตูลหรืออ่าเริ่มลงมาทางจังหวัดตรังเนี่ยเริ่มเป็นเลขตัวเดียวนะครับสำหรับค่าฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันของทางภาคใต้ช่วงทางตอนล่างนะครับโดยประมาณนั้นนะครับในช่วงนี้หากท่านผู้ชมสังเกตคนใกล้ตัวนะครับมักจะมีการไอคอกๆแคกเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีไข้อ่อนๆนะครับส่วนใหญ่ก็นะมากับลมแหละครับแล้วก็สภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้หลายท่านเป็นไข้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็โรคก็มากับลมนะครับต้องสวมใส่หน้ากากนะครับเพื่อความปลอดภัยนะจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของคลื่นลมทะเลกันต่อนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าภาคใต้นะครับให้ระวังคลื่นลมแรงไปอีกหนึ่งวันนะครับจากนั้นคลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลงและจะมีฝนบางแห่งอากาศแห้งระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ คลื่นลมในช่วงนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูทาง <coughs> อ่าวไทยกันนะครับทางอ่าวไทยตอนบนนะครับก็โดยค่าประมาณนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับแล้วก็แถว ทางอ่าวไทยตอนล่าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับทางทะเลอันดามันครับอยู่ที่หนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยังคงมีมวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่เสริมลงมาปกคลุมนะครับมีกำลังปานกลางนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ก็ซึ่งเป็นวันอังคารนะครับก็ถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของ แบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็บอกว่าตั้งแต่วันที่สี่เนี่ยก็เริ่มมีจริงๆนะครับเนี่ยนะครับสังเกตได้จากเฉดสีน้ำตาลนะครับเริ่มแผ่ลงมาแต่ว่าแผ่ลงมาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เพราะว่ามีกำลังปานกลางนะครับเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ใน ช่วงเช้าๆนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับทางอ่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ในบางวันเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าไงแผ่ลงมาทำให้อุณหภูมิลดลงแถวทางภาคกลางได้แล้วก็ทางภาคตะวันออกได้ในบางวันในบางช่วงเวลานะครับจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบสองมกราคมขออภัยครับตั้งแต่ช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบสองกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงยังคงมีมวลเย็นแผ่เสริมลงมาเป็นระยะระยะนะครับแต่เป็นช่วงสั้นๆนะครับสลับกับมีลมที่อ่อนลงเป็นช่วงๆทิศทางของลมเริ่มมีทิศทางที่แปรปรวนนะครับก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาประมวลผลใหม่นะครับก็ต้องอัปเดตสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องครับเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงอ่ะเป็นไงครับ เป็นช่วงปลายฤดูหนาวกำลังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่ลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคประจำวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพอากาศโดยรวมในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันก่อนนะครับจากภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมแล้วก็รับฟังอยู่นี้นะครับนี่คือ มรสุมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมนะครับ ตามข้อมูลของกรมอุตุนะครับเขาบอกว่าปกคลุมทางอ่าวไทยแล้วก็ทางภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงต่อเนื่องวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับส่งก็ส่งผลทำให้คลื่นลมวันนี้ทางบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ โดย ทางอ่าวไทยนะครับทางตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรส่วนทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกต้องระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับชาวเรือบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เป็นพื้นกระแสของลมนะครับหรือว่าเป็นลมชั้นมรสุมนั่นเองนะครับในช่วงนี้นะก็มรสุมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันนะครับก็ยังคงถือว่ามีกำลังปานกลางอยู่นะครับโดยทาง ภาคใต้ครับช่วงทางตอนบนนะครับก็ดูได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับค่ากระแสของแรงลมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับทางชุมพรนะครับประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูแถว ทางนครศรีธรรมราชครับ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแถวทางจังหวัดสตูลครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ทางโซนภาคใต้ตอนล่างครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าหากถ้าหากว่าเราเคลื่อนไปดูต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ มรสุมนะครับก็ชัดเจนนะครับเฉดสีเป็นไงครับเริ่มเปลี่ยนก็หมายความว่าค่ากระแสของแรงลมเนี่ยเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับก็ส่งผลทำให้การสะสมฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันเนี่ยจะเริ่มกลับมานะครับ โดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบนต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนะครับการสะสมฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะจะเริ่มก่อนทางภาคเหนือทางอีสานนะครับจากนั้นก็จะมาทางกรุงเทพปริมณฑลนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าหากว่ากระแสของแรงลมเนี่ยอ่อนกำลังลงติดต่อกันหลายวันน่ะก็จะทำให้การสะสมฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันนะครับเฉดสีก็จะเป็นไงครับค่อนข้างเข้มขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ เฉดสีจะเริ่มเข้มขึ้นนะครับจากเหลืองเนี่ยจะเริ่มเป็นส้มจากส้มเนี่ยจะเริ่มเป็นอ่า ออกแดงๆนะครับถ้าเกิดว่ามีลม มาเนี่ยก็จะทำให้ฝุ่นละอองหรือหมอกควันเนี่ยพัดพาไป ก็จะทำให้ช่วยระบายได้นะครับประมาณนั้นนะ จากนั้นไปต่อครับสภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับทางภาคเหนือนะครับก็ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมินะครับอุณหภูมิในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับเอาเป็นสักช่วง เวลา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกาแล้วกันนะครับ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาเริ่มกันที่ทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือแถวทางเชียงรายยังอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศานะครับดูได้เพื่อไปอ่าเป็นประมาณประมาณนะครับ สิบหก องศานะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ก็โดยคาดเคลื่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถวทางปัวครับอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศานะครับแถวทางจังหวัดแพร่ สิบแปด องศานะครับแถวทาง ลำปาง สิบเจ็ด นะครับแถวทางลำพูนอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับเชียงใหม่เชียงใหม่อยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับโดยประมาณนะครับแถว ทางขุนยวม สิบเจ็ด นะครับทางแม่เสลียง สิบหก นะครับแล้วก็ สวรรคโลก สิบแปด ทางสุโขทัย สิบแปด จังหวัดตาก สิบเก้า นะครับแล้วก็ทางนาตาโพอยู่ที่ สิบแปด จังหวัดอุตรดิตถ์ ยี่สิบ นะครับวังชิ้น สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นเราไปต่อกันครับทางภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูทางอีสานนะครับเริ่มมาที่ทางอีสานบนนะครับจังหวัดเลยอยู่ที่สิบหกองศานะครับภูเรือสิบหกนะครับแล้วก็ แถวทางน้ำโสมสิบหกนะครับนนวารีสิบหกนะครับแถวทางหนองคายสิบหกนะครับแล้วก็ทางโพนทันสิบหก ทางอ่าจังหวัดบึงกาฬครับอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับนครพนมสิบห้านะครับแล้วก็ทางสกลนครสิบหกนะครับจังหวัดขอนแก่นสิบเจ็ดมุกดาหารสิบเจ็ดองศานะครับร้อยเอ็ดสิบเจ็ดองศานะครับโดยประมาณช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับแถวทางชัยภูมิสิบแปดองศานะครับทางโคราชสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มาดู ทางจังหวัดอำนาจเจริญครับสิบแปดนะครับทางอุบลสิบแปดเดชอุดม สิบแปดนะครับทางกันทรลักษ์ครับอยู่ที่สิบแปดนะครับไผ่บึงสิบแปด แถวทางศรีขอรภูมิครับสิบเจ็ดนะครับสุรินทร์สิบเจ็ดนะครับกระสังสิบเจ็ดพระพาชัยสิบเจ็ดนะครับปราสาทสิบเจ็ดนะครับทาง บุรีรัมย์สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ทางคูเมืองอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับ นางรองสิบเจ็ดละหาดทรายสิบเจ็ดนะครับประมาณนั้นนะครับไปต่อครับที่ภาคกลางนะครับต้องกราบขออภัยในบางพื้นที่ที่ต้องข้ามนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าขานชื่อหมดเนี่ยก็จะกินเวลานานเกินไปนะครับทางภาคกลางนะในวันพรุ่งนี้นะครับยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทางภาคกลางพรุ่งนี้นครสวรรค์ยี่สิบนะครับแล้วก็มาดูทางลพบุรีครับยี่สิบเอ็ดองศานะครับ จากนั้นแถวทางด่านช้างยี่สิบเอ็ดนะครับทางห้วยกระเจ้ายี่สิบเอ็ดนะครับอู่ทองยี่สิบสุพรรณบุรียี่สิบองศานะครับแล้วก็ แถวทางอ่างทองยี่สิบสองนะครับพระนครศรีอยุธยายี่สิบสอง สามโคกยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าทางปากเกร็ดอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับนครปฐมยี่สิบทางบางเลนยี่สิบอ่ายี่สิบองศานะครับทางกำแพงแสนยี่สิบนะครับสองพี่น้องยี่สิบนะครับ อ่ากาญจนบุรียี่สิบเอ็ดนะครับทางไซโยกยี่สิบ แล้วก็แถวทางสวนพึ่งยี่สิบเอ็ดนะครับจอมบึงยี่สิบลาดลีนะครับอยู่ที่ยี่สิบองศานะครับทางสมุทรสาครยี่สิบสองสมุทรปราการยี่สิบสองนะครับประมาณนั้น ไปต่อครับที่ภาคตะวันออกครับภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ สำหรับทางประเทศไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีอากาศเย็นช่วงเช้านะพอตกในช่วงกลางวันเนี่ยอากาศจะเริ่มร้อนขึ้นนะครับเพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็กระแสของแรงลมเนี่ยก็จะเริ่มอ่อนตามนะครับสะสม ฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันเนี่ยจะเริ่มสะสมแล้วก็จะมีอากาศร้อนเกิดขึ้นนะครับ ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับทางภาคตะวันออกนครนายกยี่สิบองศานะครับแถวทางสระแก้วยี่สิบนะครับวัฒนานครยี่สิบองศานะครับพนัสนิคมยี่สิบนะครับชลบุรียี่สิบเอ็ดอ่าศรีราชาแหลมฉบังยี่สิบสามนะครับแล้วก็แถวทาง พัทยายี่สิบสามสัตหีบยี่สิบสามนะครับระยองยี่สิบสามแกลงยี่สิบสองชุมแสงยี่สิบสองนะครับทางสอยดาวสิบเก้าคลองหาดยี่สิบนะครับจันทบุรียี่สิบเอ็ดขลุงยี่สิบสองนะครับแล้วก็จังหวัดตราดอยู่ที่ยี่สิบสององศาเซลเซียสครับ ไปต่อครับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคนะครับโดยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ร้อยละสิบของพื้นที่ไม่ใช่ฝนตกหนักนะครับอาจจะมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับเป็นฟ้าครึ้มๆนะส่วนมากจะเป็นทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับกรมอุตุทางข้อมูลของกรมอุตุนะครับก็เน้นตั้งแต่ทางสุราษฎร์นะครับทางสุราษฎร์ลงไปหาทางภาคใต้ตอนล่างกันเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นปริมาณของฝนลักษณะตกกระจายตัวนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูในเรื่องของฝน นะครับ ในเรื่องของฝนนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะครับก็เน้นทางฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่ทางสุราษฎร์นะครับเห็นไหมครับ จากแบบจำลอง อี ซี เอ็ม อัปเดตล่าสุดนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับทางสุราษฎร์ก็มีค่าปริมาณความชื้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับแถวทางสิชลนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแล้วก็แถวทางพระแสง ศูนย์จุดสาม นะครับทางฉวางเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาดูทางนครศรีธรรมราชครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับทางทุ่งสง ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็แถวทางละโนด ศูนย์จุดสาม เป็นค่าปริมาณความชื้นเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่ฝนอาจจะไม่ตกนะครับท่านผู้ชมนะก็อาจจะเป็นเพียงแค่ละอองละอองนะครับร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นเล็กน้อยจริงๆครับแถวทางพัทลุงครับ ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็ทางบางแก้ว ศูนย์จุดสาม พังเพา ศูนย์จุดสอง นะครับ ที่เราดูกันอยู่นี้ก็คือในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วพอเราไปต่อในช่วงดึกๆล่ะประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่าความชื้นนะครับทางตอนล่างก็ไม่ค่อยมีนะครับก็จะมีก็ตั้งแต่ทางสงขลาพังเพานะครับทางบางแก้วพัทลุงละโนดแต่ก็เล็กน้อยเท่านั้นนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับทางท่าศาลานะครับนครศรีธรรมราชอยู่ที่ ศูนย์จุ สี่ แล้วก็ทางสิชล ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับโดยประมาณนะครับจากนั้นเราไปต่อกันที่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็คาดการณ์ว่ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับไปต่อกันอย่างไวครับทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลครับอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ขอไปครับ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ